เมืองหงสาจัดงานบุญประเพณีซ่วงเหือประจำปี2019งานบุญประเพณีซ่วงเหือประจำปี2019ของเมืองหงสาได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่หา,หาวันที่6ตุลา2019นี้อยู่ที่ท่าซ่วงเหือหนําแกนเขตบ้านสีบุญเหืองโดยการเป็นเกียรติเข้าห่วมของท่านพงศ์สวรรค์สิทธวงศ์เจ้าแขวงสัญบุรีมีท่านคำลาผิววันนาว่าการเจ้าเมืองเมืองหงสา มีการนำของแข็งของเมืองแคก์ึกเสิริญจากภาคส่วนต่างๆภายในแข็งและต่างแข็งผอมด้วยมวลสนเขาห่วมยางลวงหลายในโอกาสนี้ท่านนางดาว,วินลสัสกิจห้องเจ้าเมืองเมืองหงสาประธานคณะฮับพิซอบจัดงานก็ได้ขึ้นรายงานการจัดงานโตพิธีเซ่งท่านไดกาวว่าการจัดงานบุญประเพณีซ่วงเห่อของเมืองหงสาในแต่ละปี ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาและสืบทอดฮีตของประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติก็คือของเมืองให้ยืนยงตลอดไปได้กำหนดกิจกรรมต่างๆเป็นตนแมนการแสดงศิลปะวรรณคดีการประกวดนางสาวงามเห่อสวงการแข่งขันกีฬาดอกปีไกมิตรภาพนอกนั้นภายในงานยังมีกิจกรรมการประกวดอาหารพื่นบานการประกวดเหลาไ้ การวางแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์หัตกรรมกสิกกรรมและสินค้าต่างๆการจัดงานครั้งนี้ยังเป็นการประกอบส่วนเข้าในการเสลิมสลองปีท่องเที่ยวลาวจีนเป็นการโฆษณาดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศให้เข้ามาเที่ยวชมเมืองหงสาไฮไลท์ขึ้นยังเป็นการสร้างขบวนการเพื่อคำนับฮับตอนวันสำคัญต่างๆของชาติ และคำนับพับตอนการกะ้าเกี่ยมเปิดกล่องะสมใย,ยขังทีแปดขององค์คณะพักเมืองหงสาในโอกาสดังก้าวนี้ท่านคำลาผิววันนาว่าการเจ้าเมืองเมืองหงสาก็ได้ให้เกียรติขึ้นเก้าเปิดงานย่างเป็นทางการหลังจากนั้นคณะประธานก็ได้ห่วมกันตัดแทบาผาพร้อมทางลั่นของเกาบาทเพื่อเปิดพิธีย่างเป็นทางการการแข่งขันซ่วงเฮาขังนี้ มีเหือเขาห่วมแข่งขันทั้งหมดสิบห้าคณะจากสิบห้าบานเหือซ่วงเพชรสายสิบห้าลำเหือซ่วงเพชรหญิงสิบสี่ลำผ่านการแข่งขันเหือซ่วงเพชรสายอันดับหนึ่งแม่นเหือของบานพลสะอาดได้หับคันหนึ่งหน่วยนักหนึ่งกิโลพร้อมด้วยเงินรางวัลแปดหลานกีบอันดับสองเหือของบานพลใสได้หับเงินรางวัลเจ็ดหลานกีบอันดับสามแม่นเหือของบานแทนขำ ได้รับเงินรางวัล6หลานกีบส่วนเหือส่วงเพศหญิงอันดับที่หนึ่งเมนเหอของบ้านแทนขำได้รับขันหนึ่งน่วยนักหนึ่งกิโลผอมด้วยเงินรางวัลแปดหลานกีบอันดับสองเหอของบ้านสีบุญเหืองได้รับเงินรางวัลเจ็ดหลานกีบอันดับสาม่มนเหือของบ้านนาปุงได้รับเงินรางวัล6หลานกีบผลการแข่งขันประกวดเหืองาม รางวัลที the mm ่ห hmm. นึ like. ่งแม่นเหอของบานนาปุงได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านกีบอันดับสองเหอบานนาแกนขำได้รับเงินรางวัลแปดแสนกีบอันดับสามแม่นเหอของบานเวียงแก้วได้รับเงินรางวัลเจ็ดแสนกีบผลการแข่งขันการประกวดอาหารผื่นบานอันดับหนึ่งแม่นบานเวียงแก้วได้รับเงินรางวัลแปดแสนกีบอันดับสองแม่นบานพนใสได้รับเงินรางวัลเจ็ดแสนกีบ อันดับสามแม่นบานพนสะอาดได้รับเงินรางวัลหกแสน 6, กีบผนการประกวดเราไหอันดับที่หนึ่งแม่นบานหวยไลได้รับเงินรางวัลห้าแสนกีบอันดับที่สองแม่นบานน้ำตับได้รับเงินรางวัลสี่แสนกีบและอันดับที่สามแม่นบานผู้แรงกลางได้รับเงินรางวัลสามแสน 3, พบเห็นถือว่าเป็นบุญวาสนางามแทเ้เดชเมืองหงสาาสาวประสามีความสุขใจงามสายน้ำแกนตัดาคำแสน้นวางพาสุดสใสอีแต้มสุมเย็นซื้นใจงามถงนาไนกล่มหอมผู้พางามสินละปะ วัฒานาธรรมของเราลายเสือลายสาสวลายเผามาหอมเตาสวยกันสร้างสางจะเลิญวิไลก้าวเดินไปตามหาหนำาพาองคูเวียงผู้ทาดงามตาวัฒาดจำปาภาษาขาดไวแ้แดนดินกินได ใจบ่เท่าเมืองนี้สาวเมียนสาวใลาใจดีงามอีลีสาวต่ำผ่า้าฟังเสียงขับลืออานังสือขับโมงจิอมอายสาวกระมูสาวมงงามลายสาวห,หวนแก้มใสงามสาวไตดำได้มาพบเห็นถือว่าเป็นบุญว่า สวงเหื่อมือออกพรรษาเสาวปาสามีควรสุขลำบุญยังบุญเกลือบุญแท่เดือได้ยกสาวงานก่อนท่าสวงเมื่อนามคอยคำคงสาเป็นงามสมคำลำลือ แดนดินกินได้สุขใจบ่เท่าเมืองนี้สาวเมียนสาวไกลใจใดีงามอีหลีสาวต่ำพาฟ้าฟังเสียงคับลืออ่านหนังสือครับมองจืิอมอายสาวกะหม,มูสาวมองงามหลายสาวหยวนแก้มใสางามสาวไตดำ ได้มาพบเห็นถือว่าเป็นบุญวาสนาสวงเหือมือออกพันษาสาวปาซามีความสุขลำบุญเียงบุญเกลอมวันแฮเดอได้ยกสาวงานก่อนถ้าสวงเมื่อนามคอยคำของสาเป็นงามสมคำลำ ยำยำแรงเดดอ่อนแสงที่โค้งขอบฟ้าหัวใจไอยเบาหงสาสุดเววาหวังหาแต่แฟนเจ้าจากไอไปอยู่เมืองใหญ่ไกลอายเหลือแสนสุดที่้าสุดห่วงสุดแหนไปอยู่ต่างแดนข่าวข่าวบ่มี อยคำลงมาถึงของฟ้ามีเดือนคู่ดาวก่อนเคยมีสองคนเฮาเหมือนกับดาวคู่เดือนคืนนี้ยินเสียงลมหนาวไอสุดเหงาคิดทอดคนดีเจ็บหัวใจเหมือนถือไฟจี้มือใดคนดีจะหวนคืนมา เจ้าลืมบ้านป่าลื